ของธรรมนาราวังนะคะ ซึ่งมันก็สืบทอดมาจากวันวิสาขบูชาด้วย ซึ่งตัวเนี้ยพระองค์ท่านได้พระราชทานให้เรามานานแล้ว จะมีสองชุดนะคะ คือเป็นชุดใหญ่กับชุดเล็ก ชุดเล็กสำหรับพกพา ซึ่งไปไหนเราก็เอาไปด้วยได้ เมื่อตอนที่เราจะเล่าประวัติศาสตร์น่ะ เขาจะบอกให้เรารู้ว่าเราควรปรง นะคะ แล้วก็ตัดกิเลสออกจากตนให้อยู่ในความครองธรรม ให้รู้ตนตลอดเวลา เกิดแก่เจ็บตาย ในนี้จะมีอยู่สี่เล่มคือเกิดแก่เจ็บตาย คือการครองธรรมตนให้อยู่ให้ได้อะค่ะ โดยที่หนึ่งไม่ให้เกิดการสูญเสียให้อยู่ในคลองธรรมของเราก็จะมีพุทธศาสนานะคะ ที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว แล้วก็การครองตนให้อยู่ในรูปแบบของครอบครัวบริบูรณ์ รักเหมือนดุจพ่อรักลูก พระองค์ท่านรักเราเหมือนลูกในอุทรนะคะ เล่มที่สอง เล่มที่สามก็จะบอกถึงว่าการอยู่การกินการใช้การประมาณตนเอง ในเล่มที่สี่ก็คือแผ่นดินเราที่เราอยู่กันเนี่ยค่ะ มันจะมีก็คือความรักโลภโกรธหลง ตรงนี้ให้ลดลง แล้วก็ให้ทำตนให้อยู่ในสภาวะที่ปกติ แล้วไปให้ได้ก้าวให้ถึงก้าวให้ไกล โดยใช้จิตใจมุ่งมั่นในธรรมะอะค่ะ